สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายดาวจะพามาทำปลาร้านะคะ เราได้ปลาร้าปลาสดๆมาจากมูลนะคะ หรือเราทานไม่หมดนะคะ แล้วมันเป็นหน้าฤดูกาลที่เราได้ปลาเยอะ เพราะว่าน้ำมูลขึ้นนะคะ เราก็เลยจะมาทำปลาร้ากันค่ะ วิธีทำก็นำปลาที่ได้มานะคะ มาเกล็ดก่อน ถอดเกล็ดออกก่อนนะคะ เก็บให้สะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็นำขี้ปลาออกให้เรียบร้อย ตัวไหนมีไข่ก็เอาไข่ออกให้เรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้ทีละตัวทีละตัวค่ะ ต้องผ่านกระบวนการมือยายดาวนะคะ ขออภัยนะคะที่ต้องใช้เป็นมือสุดๆ เนื่องจากว่าใช้ถุงมือแล้วมันไม่ถนัดนะคะ นี่ค่ะ ไข่ปลา ไข่ปลาจะทำอะไรกินดีคะเพื่อนๆ ยายดาวคิดว่า หมักเครื่องปรุง พริกแกง แล้วก็ห่อใบตองย่าง ท่าทางจะอร่อยนะคะ ทุกคนเคยกินกันไหมเอ่ย หอมอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำปลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจะเสร็จทุกตัวนะคะ ทำทีละตัวแบบนี้นะคะ หน้าฤดูกาลของปลามูลนะคะ เพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ นานพอสมควรนะคะ การทำปลา ถ้าได้เยอะนี่ก็ทำนานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้องทำทีละตัวนะคะ นานเหมือนกันค่ะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ ถ้าได้ปลาเยอะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะทุกคนทำแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ถอดเกล็ดออกเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะล้างปลาค่ะ ล้างปลาให้สะอาด การล้างปลานี่เราจะล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ไม่ต้องประหยัดน้ำนะคะทุกคน ล้างออกให้หมด น้ำคาวปลาแดงๆเป็นน้ำเลือดปลาต้องล้างให้สะอาดหมดจด เป็นขี้ปลานี่คือ ต้องเอาออกให้หมดนะคะ ถ้าไม่หมดจะทำให้ปลาร้าของเราเน่าได้นะคะ ล้างหลายๆน้ำไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายน้ำนะคะ นี่คือเคล็ดลับของปลาร้านะคะ บางคนทำประหยัดน้ำนะคะ ล้างแค่ไม่กี่น้ำ แล้วก็เวลาทำปลาเอาขี้ออกไม่หมด ปลาร้าก็จะมีรสขม ก็จะไม่อร่อย ก็จะเน่า แล้วก็จะเป็นปลาร้าตุๆ เน่าๆ ไปทางเขานะคะ ไม่อร่อย ล้างเลย ล้างใส่ภาชนะ ล้างการล้างก็ต้องใส่เป็นภาชนะที่น้ำสามารถลอดลงได้นะคะ เหมาะกับใช้เป็นตะกร้ายางที่เป็นรูๆให้น้ำออกได้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ให้ปลาสะเด็ดน้ำเลย จากนั้นเราจะเป็นขั้นตอนของการหมักปลาร้านะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหมักเกลือ กับข้าวคั่วนะคะ ไม่ยากนะคะทำปลาร้า ง่ายๆค่ะ นี่บางท่านอาจจะใช้เป็นมือนะคะ แต่ว่ายายดาวไม่ใช้มือนะคะ ใช้ทัพพีคนอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าใช้ถุงมือก็ไม่ถนัด แล้วก็ถ้าใช้มือก้างปลามันจะมาทิ่มมือเรานะคะ อันตราย เราจะใช้เป็นภาชนะที่ใหญ่ๆนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกะละมังนะคะ ใส่ปลา เพราะว่ามันจะคนได้ แล้วเกลือนะคะ หรือเกลือที่ยายดาวเลือกก็คือเกลืออย่างที่เห็นนี่ค่ะ เกลือตานี้เองค่ะ สูตรยายดาวจะไม่เอาเกลืออย่างอื่นนะคะ ต้องเอาเกลือแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาประมาณ1กิโลก็เกลือประมาณ2ขีดนะคะ อันนี้ปลาประมาณ6โลนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากับเกลือนะคะ หรือตามความเหมาะสมนะคะ ของใคร ใครที่คิดว่ามันน้อยเกินไปก็ใส่เพิ่มได้นะคะ เกลือแล้วแต่ใครจะชอบ พอเข้าเกลือเข้าแล้วก็เป็นข้าวคั่วนะคะ เทข้าวคั่วลงเลยค่ะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ข้าวคั่วนี้ เราก็จะซื้อเอานะคะ ไม่ได้คั่วเอง ซื้อค่ะ ซื้อเจ้าที่เราเคยซื้อนะคะ แล้วก็คนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะ คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่ไหนะคะ ใส่ไหหรือว่า ภาชนะที่ปิดมิดชิด ห้ามให้อากาศเข้านะคะ แล้วก็ไม่ให้มีรูเพราะว่าแมลงวันมันจะเข้าไปขี้ใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดหนอนนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเราอยากจะกินเป็นปลาร้าเห่า มีรสออกเปรี้ยวๆสักหน่อย 2 สัปดาห์ก็สามารถเปิดออกมา ทำกับข้าวกินได้เลยนะคะ